ไปสอบถาม
ค่ะ
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทุกคนจำชื่อของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสได้ ไปสอบถามพลตำรวจเอกชัยยงกีรติขจร อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สองชื่อนี้เป็นบิ๊กเนม เป็นคนที่กว้างขวางในวงการตำรวจ เขาตอบเรื่องซื้อขายตำแหน่งนี้ยังไง ไปฟังชัดๆจากรายงานของคุณอนุรักษ์ เพ็ญสวัสดิ์ครับ
เขาก็สังเกตดูได้ไอ้เรื่องที่ผู้บัญชาการมีเมียน้อยเพิ่มอีกสามคนนามีบ้านเพิ่มอีกไม่รู้กี่หลังซื้อรถเบนซ์ บี เอ็ม ให้เมียน้องเมียน้อยแล้วตั้งแต่
แล้วเราจะทำยังไงให้ตำรวจลงมาทำงานอย่างนั้น ไม่ต้องไปวิ่งหาผู้มีอำนาจ ถ้าตำรวจ ยังต้องวิ่งไปหาผู้มีอำนาจ จะมีเวลาที่ไหนไปดูแลประชาชน
นี่คือคำยืนยันจากปากของสองอดีตนายตำรวจระดับสูงที่สะท้อนให้เห็นถึงด้านมืดในวงการสีกากีโดยเฉพาะการวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งจนส่งผลกระทบมากมายเกินควบคุม พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวสอดีตผบตรเจ้าของฉายาวีรบุรุษนาแก่บอกว่าการซื้อขายตำแหน่งมีจริงอย่างไม่ต้องสงสัยและเป็นปัญหารุนแรงมากในห้วงสิบปีมานี้
ในยุค หลังผมที่ว่ามีการซื้อขายตำแหน่งก็มีทุกเรื่อง นะฮะ แม้กระทั่งโอน
เคยมีเหตุการณ์เผาโผแต่งตั้งตำรวจกันในห้องทำงานของนายพลคนหนึ่งที่เป็นมือทำบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายแล้วอ้างว่าเป็นเหตุไฟฟ้าช็อตจนเกิดเพลิงไหม้ ส่วนรูปแบบวิธีการจ่ายผลประโยชน์ไม่ใช่แค่หิ้วเงินสดไปส่งมอบกันตามที่บางฝ่ายเข้าใจ แต่มีอีกหลายวิธีที่ซับซ้อนและอุกอาจยิ่งกว่านั้น
ในยุคหลังผมที่ว่ามีการซื้อขายตำแหน่งก็มีทุกเรื่องเลย นะฮะ แม้กระทั่งโอนที่ดินให้ไปสร้างรีสอร์ทรีสอร์ท นะทำสนามม้าอะไรนะก็โอนจากชื่อข้าราชการตำรวจทั้งนั้นนะ นะครับแต่ก็อ้างว่าซื้อขายกัน นะครับตามสัญญาซื้อขายกันนะแต่ว่าความจริงก็ ได้รับการพอตรวจสอบดูไอ้ไอ้ไอ้ที่ซื้อขายกันไอ้คนนี้ก็ได้รับแต่งตั้งเรื่องตำแหน่งสูงขึ้นนะถ้าผู้การก็ยี่สิบล้านขึ้นไปเท่าที่ฟังดูนะ
ปีห้า
ถ้าเป็นนายพลขึ้นไปก็หนักหน่อยนะ
ครับ
นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าได้ยี่สิบล้านอัพขึ้นไปนะครับแล้วแต่ตำแหน่ง ถ้าเป็นตำแหน่ง ภาคนะครับ นะหรือตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ย เขาก็จะจัดลำดับความสำคัญไว้โดยมีตัวแทนนะครับของ ผู้มีอำนาจเนี่ยนะครับมาผู้เลือกรับแทนไม่ว่าจะเป็นผู้การ
ครับ
นะครับ ผู้บัญชาการอีกหลายคนผู้ช่วยผบตรที่เป็นคนของเขาที่เขาวางไว้นะฮะเนี่ยก็จะเป็นผู้เรียกรับผลประโยชน์แทน
ครับ อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเจ้าของฉายาวีรบุรุษนาแก่บอกอีกว่าปัญหาการซื้อขายตำแหน่งสร้างวงจรอันเลวร้ายที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนเพราะเมื่อลงทุนไปแล้วก็ต้องแสวงหาผลประโยชน์เพื่อให้ได้คืนบางรายถึงกับไปกู้หนี้ยืมสินมาซื้อเก้าอี้หนักกว่านั้นคือไปปล้นธนาคารมาใช้หนี้ก็ยังมี
โอ้ยคุณไม่ต้องถามผมมันมันแน่นอนใช่ไหม
ครับ
คือพวกนี้ซื้อขายตำแหน่งแล้วบางทีต้องไปกู้หนี้ยืมสินใช่ไหม
ครับ
เคยเมื่อสองปีก่อนเนี่ยยุคคอสชนี่แหละ นะผู้กำกับเอ้ยผู้กำกับอำเภอหนึ่งนะ
ครับ
อยู่เบื้องหลังการปล้นธนาคาร ใช่ไหม พอจับได้นะ มันออกมาว่าก็เพราะ เสียเงินซื้อตำแหน่งมา ก็ต้องไปหาเงิน
ครับ
มาใช้เพราะเงินมันยืมไงยุคนี้มันต้องเงินอย่างเดียวไอ้พวกนี้มันก็เลยคิดว่าจะทำไง เงินไม่มีก็ไป ยืมเข้ามายืมมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาหาทีหลัง
ครับ
นะมันก็มีนี่พรรคพวกเพื่อนฝูงใช่ไหม คนนู้นเท่านู้นคนนี้เท่านี้ยืมยืมกันมาสักสิบรายนะไปซื้อตำแหน่งหนึ่ง นะพอเป็นแล้วก็มาหาประโยชน์แล้วก็ใช้คืนไปใช้ครับแล้วก็เกิดปัญหาซื้อขายตำแหน่งผมไม่เห็นผู้บัญชาข้างบนมารับผิดชอบเลย บางคนผู้มีอำนาจ ยังทำเซอร์เออมีด้วยเหรอเฮ้ยก็ทำยังไงผมไม่เคยรู้ปะโถเอ้ยเวรหลอกชาวบ้านอยู่ได้
ปัญหาประการหนึ่งที่ทำให้การซื้อขายตำแหน่งยังดำรงอยู่ได้จนกลายเป็นวัฒนธรรมเลวร้ายของชาวสีกากีก็คือการไม่สามารถเอาผิดกับขบวนการซื้อขายตำแหน่งได้ พลตำรวจเอกชัยยงกีรติขจรอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หลักฐานไม่ว่าจะผู้ที่ไปวิ่งเต้นหรือผู้ที่รับวิ่งเต้น
ผู้เคยผ่านงานด้านกำลังพลและคลุกคลีกับบัญชีแต่งตั้งโยกย้ายมานานกว่ายี่สิบ
เพียงแต่เราดูจากสิ่งบอกเหตุต่างๆ
ปีบอกว่า ตลอดเวลาที่รับราชการมาข่าวลือเกี่ยวกับการซื้อขายตำแหน่งมีหนาหูตลอดแต่พอจะหาหลักฐานกันจริงๆกับจับมือใครดมไม่ได้เพราะทั้งคนขายและคนซื้อไม่มีใครออกมายอมรับเนื่องจากเป็นความสมยอมกันทั้งคู่อยู่ที่ว่าใครจะดวงดีได้เข้าวินตามที่ฝันไว้
จะหาหลักฐานไม่ว่าจะผู้ที่ไปวิ่งเต้นหรือผู้ที่รับวิ่งเต้นไม่มีใครรับ เพียงแต่เราดูจากสิ่งบอกเหตุต่างๆว่าเอ๊ะมันมันไม่เหมาะมันแปลกๆนะครับตัวอย่างเช่น เมื่อปีที่แล้วเนี่ยมีระดับผู้กำกับร้อยกว่าคนลาออก มันต้องตอบคำถามแล้วว่าเขาลาออกเพราะอะไร เขาได้อะไรหรือเปล่าหรือเขาไม่ได้อะไรเลยอยู่ดีๆไปลาออกมันก็เป็นข้อจริงที่เราเห็นอยู่นะครับ ผมบอกว่าผู้มีอำนาจอ่ะอาจจะผ่านใครก็ได้ที่ผู้มีอำนาจไว้ใจสิ่งเหล่านี้มันมัน มันต้องบอกผู้มีอำนาจว่าการที่เราจะเชื่อใครฟังใครเนี่ยนะครับ ต้องคิดซะก่อนนะว่า สิ่งที่คนมาเสนอแนะท่านเหล่านั้นมันสมเหตุสมผลไหม มันดีจริงไหม นะครับ ปัญหาเนี่ยไม่ใช่มองแต่คนใกล้ตัวมาพูดให้ฟัง
คำอธิบายจากปากของสองอดีตนายตำรวจระดับสูงคงไม่ต้องสงสัยกันอีกแล้วว่าการซื้อขายตำแหน่งเป็นเรื่องจริงหรือไม่เพราะคำถามที่สังคมต้องการคำตอบมากกว่าก็คือจะล้างบางขบวนการนี้ให้ออกไปจากวงการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ได้อย่างไรมากกว่า ณรงค์กรสุบงกฎถ่ายภาพอนุรักษ์ เพ็ญสวัสดิ์ทีมล่าความจริงนาวยี่สิบหก รายงาน
อดีตบิ๊กตำรวจสองคนพูดแบบนี้นะคะ อย่างนี้ก็แปลว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติคงจะปฏิเสธยากแล้วล่ะค่ะ ภารกิจนี้ต้องแก้ไขแน่นอนนะคะ หลายคนก็เลยเสนอว่าวิธีแก้ต้องปฏิรูปตำรวจเรียกร้องกันมานาน เรื่องนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวตามกันต่อพรุ่งนี้ค่ะ
ครับแล้วยังคงเป็นคำถามที่ถามคุณผู้ชมไปเรื่อยๆนะครับว่าเชื่อหรือเปล่าว่าเราสามารถปฏิรูปตำรวจได้ในช่วงชีวิตนี้ของเรานะครับ
ค่ะ